เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ สวัสดี สวัสดี มองมอง เดี๋ยวเปลี่ยนภารกิจก่อน นี่ค่อยทำสุดท้ายสุดเลยพวกไรเฟิลซุ่มยิงอะไรนะโอ้ไร้สาระ เล่นเลยเรา ไปดูฝีมือขั้นเทพเขาโชว์เซียนกัน งงงง เมื่อกี้อัดแล้วลืมเปิดไมค์เอาไมค์ไปไว้ข้างบน เข้าตัว ดูเลือดดูเลือดด้วยจะยิงอ่ะดูเลือดกันด้วย ไม่ใช่ เอ ไอ ยิง เอ ไอ ยิง เฮ้ย นั่นเปิดโปรเปิดโปรยิงไม่ตายวะ <laughs> แม่งยิงมันไม่ตายเฉยเลยนี่ อ่าไม่มีคนแสดงให้ ตอนเล่นก็เล่นอย่างเซียนพออัดก็กลายเป็นแบบเนี้ย ไม่เคยเซียนเลย ไม่ได้หรอกเราขี้โกงหน่อยเปิดเดมอนิก ดูนะดูนะ งงงงมาได้ไงวะเออ ภาพกล้อง ภาพกล้องเสียงหลงภาพภาพกล้องแม่งชัดกว่าภาพไอ้นี่อีกอะ ภาพกล้องชัดกว่าภาพ กว่าภาพอัดอีกเอาจริงๆคือกล้องเราดีอะ ตายแล้ว มันมันโปรครับเจ้าผมหัวแตกนี่แม่นแปลกๆอะนะล้อเล่นล้อเล่น ผมก็เคยแม่นแปลกๆมือมันขึ้นครับมันมาเอง หนึ่งหัว อ่ะเอาระเบิดไปก่อนแล้วกัน เปิดระเบิดผิดสุด โหเป็นไงอ่ะเลือดละสองนะเองได้ double kill ทิวลี่ทวิน โอเค โอ้ ยิงไม่ตายอ่ะ เชื่อดูได้ คอยดูยิงไม่ตายนี่หลายรอบแล้ว ไม่ได้หรอกเราเปิดอีสปอร์ตอัดเลย เก่งกันจังเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยซื้อโค้ดนะ เติมสักพันซื้อโค้ดสัก ผมว่าผมว่าซื้อแค่คิด ผมเนี่ยสายคิดเอาจริงๆคือผมเนี่ยสายคิด ถามว่าคิดเลขออกไหมไม่ไม่เคยคิดเลขออก ว้ายโอ้โหไม่โดนเว้ยร้อยเก่งมากจริงๆ ดูดู ตายเด้ตายเด้ งงเด้เดี๋ยวคนที่หนึ่งให้ดู เฮ้ย โดดติดโดดติดโทษทีหนู โอ้โห โอ้โหมาเป็นตัวกระพริบเลย ไม่เชื่อดูได้ ไม่ได้แล้วเรา ไหนๆมันก็ ต้องใช้ เขาเรียกว่าปืนคนรวยครับ สีทองอะ คิสทอง คิสซูเปอร์วีโก ยิงไม่ตายนะอย่างเงี้ยไม่เชื่อดูได้คอยดู มันชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้ อืมตายแล้วหนึ่งตัว เห็นไหมอยู่กันเป็นโหล ที่โกง ก็ตัวตัวไม่เคยกลัวหรอกบอกเลย โอ้โหใจเย็นดิเฮีย วิ่งไล่มาตั้งแต่บ้านนะโอ้โห วิ่งวิ่งติดลงไว้ เพื่อนแลกปืนกันเปล่าแลกปืนว่า แลกแลกแลกโอ้ใจร้ายป่ะใครถืออีสปอร์ตมาอย่ามาแลกนะ เดี๋ยวผมไปซื้อปืนนั้นอ่ะ จี เอส แอล สองพันสิบเจ็ด ส่วนผมเนี่ยคุณเติร์กสองพันสิบแปด อ้าวโดนระเบิดตัวเองด้วย โอ้ยหำอยู่กันสองคนอยู่บ้า เปิดเปิดทุกปืนนะ เดี๋ยวให้ดูคลังแสงคลังแสงอะไรวะดูกระเป๋าสัมภาระดิ สมองไปหมดแล้วนะ ไม่ต้องสงสัยทำไมมันพูดเหนื่อยๆมันติด มันโคตรเก่งเลยเอาจริงๆมันเก่งจริงๆนะ ดูสกอร์ ค่าแปดตายสิบห้า ไม่เคยเทียบขนาดนี้มาก่อน เห็นไหมมันยิงไม่ตายอ่ะ ดูมัน มันยิงไม่ตายอ่ะอย่างนี้เขาเรียกว่า ตัวมันอึดไปนะบางทีอ่ะตัวผมมันยังไม่อึดเลย ใส่เกราะใส่ทุกอย่างอ่ะมันยังไม่อึดขนาดนี้เลย เล็งรอแล้วกัน อุ้ยระเบิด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 ตาย รู้จักว่าอีสปอร์ตเติร์กเติร์กซีดอีสปอร์ต เอ้าลืม reload นี่ครับเติร์กซีดอีสปอร์ต โอ้ headshot ว่ะ เข้าหัวเลยโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ หัวแตก งง โอ้โห อุ๊ยเพื่อน โอ้โห double kill อ่ะคิดดู คอยดูคอยดู โดนเฉยเลย โอ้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  มันอยู่ไหนวะฮะ เป็นไงล่ะ เฮ้ยเอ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 ้ย เฮ้ย ลูกสุนไม่โดนหัวเฉยเลย อะไรวะ อุ้ยปลาติด ยิงหัวแล้วยิงหัวยิงจังเลยเนี่ย แม่นนักเหรอ เจอได้นะไอ้น้อง โอ้โหไม่โดนเลยเว้ย ไปเลยเพื่อนเคลียร์ ดี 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 ดีดีมาก บอกเลยว่าผมเล่นอัพก็ เนี่ยตัวกระพริบอะถ้าตัวไม่กระพริบเนี่ยผมบอกเลยว่าผมเนี่ยไม่กลัว ผมเนี่ยกลัวตัวกระพริบเอาจริงๆคือผมเนี่ยกลัวตัวกระพริบจริงๆนะครับ เข้าใจหน่อย โอ้โห ระเบิดเหินทะยาน อุ้ยเอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ย เหมือนวิ่งออกไปแจกเขาเลยแบบ ไม่ตาย ไม่ตาย คือมันควรจะโดนหัวเว้ยเอาจริงๆอะ ช่างมันเถอะโอเคครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ